สวัสดีค่ะดิมนะคะ ช่อง Dreamy jung Channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป unbox พัสดุกันค่ะ ซึ่งจะเป็นคลิป unbox พัสดุคลิปแรกของดีมเลยนั่นเอง เพราะว่าดีมไม่เคยทำคลิป unbox เลยนะคะ ก็แบบว่าส่วนใหญ่ที่สั่งมาก็คือจะแกะเลย ไม่เคยที่แบบมีโอกาสมาทำคลิป ซึ่งวันนี้เราจะมาทำให้ดูกันค่ะ ก็จะเป็นกล่องพัสดุของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าสั่งอะไรไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมา unbox กันให้ดูเลยนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์ของเรา อันนี้ก็คือดีมพ่นแอลกอฮอล์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะเนื่องด้วยกลัวด้วยแหละ จะแกะยังไงให้มัน ดูดี เพราะเวลาแกะไม่เคยแกะให้มันแบบดูดีเหมือนคนอื่นเลย นี่ก็คือมีการห่อ bubble ให้ด้วยนะคะ ดีมาก อ๋อ นี่ดีมสั่งเป็นเคส iPad มานั่นเอง เพราะว่าอันเก่าดีมอ่ะ มันค่อนข้างที่จะลอกแล้วนะคะ เราก็เลยเอาอันใหม่มา นี่ โอ้ยมีทำสติกเกอร์ด้วย มีทำสติกเกอร์ด้วยอ่ะ ชอบมาก ของแถมคือ ปลื้มปริ่มเหลือเกิน เยอะ นี่ อันนี้เป็นเคสที่ดิมสั่งนะคะ เป็นสี gray นั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็นรุ่น iPad แอะ ชุบ คือจะให้ดูแบบว่าการห่อก็คือดีที่สุดแล้ว ด้านหลังเนี่ยดิมสั่งเป็นแบบใสขุ่นมานะคะ น่ารักมาก นี่คือมีแถมสติกเกอร์ด้วยนะคะเยอะ ซึ่งดิมก็จะไม่เอามาแปะนะคะ ดิมก็จะเก็บไว้เอาไว้ทำสำหรับจดโน้ตต่างๆนั่นเอง <laughs> โอ้ my god คือแบบเนื้อสัมผัสคือ <laughs> เราจะมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบขุ่นๆนะ ไม่ได้ใสแบบใสกิ๊กเลย เราจะเอา iPad ดีมาใช้กันเลยค่ะ ของดีมันเป็น iPad Air 3 นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเก่าหน่อย <laughs> ของดีนะคะ โอ้โห รอยนิ้วมืออะไรขนาดนั้น <laughs> อย่าสนใจเรื่องรอยนิ้วมือกันเลย ด้านหลังจะเป็นสี Space Gray ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาลองใส่กันเลย นี่ เราก็จะเอา Apple Pencil มาใช้ด้วย นี่ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ โอ้ยสีคือมีความหรูหราเหลือเกิน หรือคิดไปเอง นี่มันดูแบบ นี่พอใส่ไปก็จะประมาณนี้ และด้านหลังคือสีสวยมาก มันเข้ากันแบบสุดๆ ร้าน somethingelse นะคะ ไปสั่งกันได้ เพราะว่าดีมาก อันนี้ก็จะเป็นคลิป unbox คลิปแรกของดีมนั่นเองนะคะ คือดีมาก สีคือน่ารักมาก มันดูมีความหรูมากเลยสำหรับดีม นี้อยู่ที่ราคา 390 นะคะ ยังไม่รวมค่าส่งเนาะ ตอนแรกอะคือจะซื้อซิลิโคนปากกามาด้วย แต่พี่เขาบอกว่าถ้าสมมติซื้อซิลิโคนอะมันก็ใส่ในนี้ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะแน่นๆนิดนึง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป unbox พัสดุคลิปแรกของดีมนั่นเองเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปซื้อกันได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ปลื้มปริ่ม